ผม เดี๋ยวพาไปหาผึ้งครับ อ่า เดี๋ยวไปเจอกันในป่าครับผม
จะตี ผึ้งรังที่ตอนไว้นะครับผม ตอนไว้ประมาณสิบสองสิบสามวันแล้วครับ นี่ครับผม สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่กับช่องพรานแจ็คเหมือนเดิมครับผมก็จะพามาเอาผึ้งนะครับผม ครับผมก็มาตีผึ้ง รังที่ตอนไว้นะครับผม นี่ครับผม กำลังจะทำครบนะครับ พรานเหนือครับผมพรานแซกแล้วก็พรานโอมครับผม ไปดูผึ้งครับ นี่อุ้ยย้อนแสงครับผม ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับ ย้อนแสงครับผม โอ้มองไม่เห็นเลยครับ นี่ครับผม นี่ครับผมดำๆนะครับ นี่ผมต้น มันจะขึ้นกับนี่ผม ต้นตะแบกนะครับตอกตะปูไว้ครับผมรอบที่แล้วนะครับ
นะครับวิธีการทำครบครับ
อันนี้บอกเอาไหมผม
แมน อันนี้เป็นกิ่งไม้แห้งนะครับ ติดดีเหมือนกันนะครับแล้วก็ใบยูคา
ต้นลงล่างครับเสือ
ผมจะ ต้นลงล่างสาบเสือนะครับ นี่ครับวิธีการทำนะครับ เมาทุกรังครับครบแบบนี้ เครือก็จะเป็นเครือใบยานางนะครับ ก็เราจะมัดให้ สุดเลยนะครับ ดูตอนเสร็จกันนะครับ เผื่อมีคนอยากดูตอนทำนะครับ เดี๋ยวดูจนจบเลยนะครับ
รถแก่งฮักดีแท้นี่ หมองนี่แหละมีห้างแท้ๆหมองนี่แหละ
นี่ครับ ถ้าทำไม่ดีนี่ครับอันตรายนะครับครบ นี่นะครับจะเสร็จแล้วนะครับ สวยๆเลย นี่นะครับ แล้วก็จะมัดปิดตรงปลายด้วยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะคล้องสายสะพายนะครับ ครบสวยๆเลยนะครับ ครบพันเนี่ยครับ
ไก่เก่งนี่วะ
ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ้
เสื้อหาย
นี่นะครับ พรานแจ็คทำให้ผมขึ้นนะครับ สวยๆเลยครับ
กูเดี๋ยวกูนั่งข้างล่างไอ้เซ็ก
เออไหนมึงบอกมึงจะทำไอ้
ครับผมอันโอมก็จะขึ้นกับพานเหนือนะครับผม ขึ้นกับต้นตะแบกครับผมรอบที่แล้วก็ตอกตะปู ขึ้นนะครับ นี่ครับผม ผมอยู่ข้างล่างกับพานแซกสองคนนะครับผม นี่ครับผม ไปเลย
พานเหนือกับพานโอมกำลังขึ้นครับผม ขึ้น ตะปูครับ ต้นตะแบก กำลังรอนะครับ
ไปดีกว่า แม่งรอบนี้
อยู่กับพานแจ็คข้างล่างครับผม รอชมครับ พานเหนือกับพานโอมขึ้นไปใกล้จะถึงผึ้งแล้วครับผม ขึ้นไปกับตะปูครับ
เหนือไปจุดครบบ่
ต้นตะแบก มารอชมครับผม นี่ครับผมกับพานแจ็คก็อยู่ข้างล่างนะครับ อยู่ข้างล่างก็ต้องมีควันนะครับ รอดูไฟจากข้างบนหล่นลงมาด้วยครับเดี๋ยวไหม้ป่าครับผม
เนี่ยผมการอยู่ข้างล่างก็ต้องมีกวนนะครับผมถ้าเราไม่ทำครบก็นี่ครับผม ก่อไฟนะครับผมแล้วก็หาใบไม้เขียวมาปกนะครับไม่ให้ไฟลุกครับผมจะได้เป็นควนนะครับ
ครับผม รังผึ้งครับ ที่ตัดนะครับ แล้วครับ ไปแล้ว มันทำหยอดรังครับผม ตัวน้ำลามังกรครับมัน ตัดยากนิดนึงครับ ดูครับรังนี้ โอเคครับ ครับผม ดูน้ำครับ น้ำลามังกรครับ
วันแพ็ควันแพ็ค
เอาอยู่อันนี้ รอถูกไหม เดี๋ยวเจอกันด้านล่างครับผม
นี่ครับผมผลงานครับน้ำหยอดรังครับผม น้ำหยอดรังครับ น่าจะ เกือบกลมได้อยู่นะครับ
พยายามพยายามนี่นะ
โอเคผมครับตามหารังต่อไปครับ
อยากที่มัน
ครับผมก็ มาดูตัวกินน้ำครับผม ก็บินไปฝั่งนู้นครับผมนู่นครับเราจะตามดูนะครับผม เดี๋ยวดูอีกตัวหนึ่งกันครับผม ก็เห็นไปฝั่งนู้นสองสามตัวแล้วครับ เดี๋ยวดูตัวนี้ครับผม แล้วก็ไปฝั่งนี้ด้วยครับผมนี่ครับไปฝั่งนี้ด้วยครับ ผมก็เข้ามาคนเดียวนะครับผมก็มันจะมีเอ่อภูกันช้างครับผมก็ผมดุดเข้ามาจากฝั่งนี้ผมเข้ามาแป๊บเดียวเจอแล้วครับผม ก็ยังเห็นรังไม่ค่อยชัดนะครับมองเห็นแต่แม่ครับผม ผ่านโอมผ่าน เซ็กเกือบผ่านเหนือกำลังวิ่งมาครับผมกำลังเอามิ้มกันอยู่ ป่ายูคาฝั่งนู้นนะครับผมเสียงกำลังวิ่งมากันแล้วครับ เดี๋ยวไปดูรังผึ้งครับผม กรรไกรก็ไม่ได้เอามาครับผมอยู่กับในกระเป๋าครับผม ตอนที่เอารังแรกนะครับผม นี่ครับผมก็รังไม่ค่อยใหญ่ครับผม นี่ครับผม สวยงามครับผมรังที่สองครับผม ตามมาเจอแล้วครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมใครที่เข้ามาดูใหม่ที่ชื่นชอบนะครับผม การหาผึ้งนะครับผม ใครที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณครับผมนี่ครับผมชีวิต อยู่กับป่านะครับผม ทั้งเหนื่อยทั้งสนุกครับผมใช้ชีวิต อยู่กับป่านะครับ เดี๋ยวรอ พวกนั้นเข้ามาครับผม เสียง เสียงเหมือนไปเอารถเลยครับผมน่าจะไปเอาของนะครับ เสียงสตาร์ทรถครับผม เสียงสตาร์ทรถครับเดี๋ยวก็ขับมาครับผมก็เข้ามาไม่ลึกครับผมเข้ามาประมาณ สี่สิบเมตรครับผมถึงเลยครับผม รู้เรื่อง ก็เข้ามาถึงผึ้งแล้วนะครับผม ทีมงานครับผม ผมพานใจกับ ไฟแช็ก นี่ครับผมครบครับ ทำกองไฟตรงนี้นะนี่ใส่ต้นเลย เดี๋ยวดูรังผึ้งอีกมุมนึงครับผม ผมผมผมทำสายสะพายครบเนี่ยนั่นแหละเออเครือใบยานาคนั่นแหละ นี่ครับผมอีกมุมนึงครับ โอ้มืดครับผม นี่ครับผม น่าจะรังกระดาษได้แล้วครับผมรังนี้ครับ หรือนั่งนั่งท้ายยิ่งเนี่ย นี่ผมต้นครับ ก็ต้นไม่ใหญ่ครับผมไม่สูงมากนะครับ แม่ก็ขยันเข้าออกครับผมน่าจะมีน้ำอยู่นะครับ ก็ตามมาจากฝั่งนู้นผมกินน้ำก็บินบินมาฝั่งนี้ครับก็เดินมา ก็บุกเข้ามานิดเดียวครับมาเจอครับ
มึงจุดโคมแต่ข้างล่างเลยเลยโอ
จุดคมข้างล่างก็แตกกระเทศขึ้น
ลานเหรอ ลานเลย เออลานเหรอ
เหมือนมันจะยานยานจักหน่อยเนาะ
อืมลาน
ตอนที่เราเดินชนเครือมั้งบ่เห็นเนาะ เดินผ่านไต่รังผึ้งมานี่เนาะตอนเดินเข้ามารอบสอง
ท่านเนี่ยทำโคมจังไหนวะ
ได้ยังได้ยัง ขาดมานี่ ทำกองไฟที่ล่ะตัดใบใหม่มา ผ่านโอมเป็นคนขึ้นนะครับผมผ่านโอมมือไฟครับผม <laughs> ผ่านโอมไฟใหม่
ไปไล่ตัดไป
ตอนนี้พรานโอมครับกำลังขึ้นไปครับผม
เออขึ้นตรงไหนก็ได้มันปลอดภัยก็ขึ้นเลย
อยู่ข้างบนเนี่ยครับผม ไปด้านล่างครับต้องมีครับ ความปลอดภัย เดี๋ยวรอชมผลงานครับ พรานโอมก็ขึ้นถึงรังแล้วนะครับผม
ไหนมีคัตเตอร์อ่ะ เออ
เอ้ยแต่งจริงก่อนแต่งจริงก่อน
มีรังนะครับผมจะตอนนะครับ ผมก็ชมผลงานด้านล่างนะครับ
ลังแล้วโอ้โหหัวหน้าใหญ่ครับผม น้ำ น้ำของแท้ครับผม ของแท้ครับผม
ยังกำลังตั้ง
ครับผม
เล่นแล้วถ่ายเอาก็ได้
ใหญ่จริง นี่ครับผม พึ่งรังแล้วครับผม ครับผม ผมอย่าเพิ่ง มองไม่เห็น ไปแล้ว
นี่นะปัดคอนดิ
โอ้ย แห้งจะถือกล่องอยู่ ไปไม่ต้องปัดดอกอื เอามานี่เอามานี่ เนี่ยผม เกสรครับผม ประมาณหกเจ็ดขีดครับเยอะครับผม รอหัวน้ำครับผมรังก็ขาวไม่เต็มครับ มาได้ประมาณสิบกว่ามือครับผม มันควันมันลงไปข้างล่างพี่ เอ้ยติดคอน ผม เดี๋ยวพาโนมจะปัดหัวน้ำครับผมโอมปัดโตมันออกน้ำ ปัดโอโตออกให้หมด
นี่นะ
เออตัว โอ้ยโตเต็มถุงเลย
เออช่างมัน
ค่อยไปคัดก็ได้เอาออกก่อนเอาออกก่อน
ใครไปคัดเอาก็ได้
มึงไม่เอาออกก่อนวะเอาถุงออกมาเมื่อกี้ ปาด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  หลังก็ใหญ่อยู่นะครับล้อมอไซค์ครับผม ไปกำลังปาดหัวน้ำครับผม ผม ปาดหัวน้ำครับ นี่ผมพาโนม บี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 เลยบีเลย บีได้แล้ว เฮ้ยอย่าให้ยามโดนลังวะ อย่าให้ยามยามโดนลัง
โดนแล้วตัวนึง
กูโดนเพื่อนตัวหนึ่ง นี่ครับหัวน้ำตัดแล้วมาโชว์กล้องครับผมหูหัวน้ำเยอะครับผมสองโล สองโลไม่ขาดครับ นี่วะคนข้างล่าง นี่ครับพานแจ็คอยู่ข้างล่างนี้ครับผม ต้นนี้ก็ไม่สูงนะครับ นี่ครับผมอุ้ยหัวน้ำยังหมดเลย
ไหน โอ้ยมันน้ำขนาดพอ
นี่ครับเดี๋ยวเจอกันด้านล่างครับผม
ตัดเสร็จแล้วนะครับ รังก็ใหญ่อยู่นะครับ พานเหนือลงครับ
ลงมาถึงข้างล่างแล้วครับผม เดี๋ยวไปดูผลงานด้านนอกครับผมเหนื่อยครับผม ฝนก็จะมาแล้วครับผมมืดฝนมาแล้วครับ ไปไปไปออกนอกเลย นี่แหละตรงไปนี่แหละสองแซกไป เสียงฟ้าร้องแล้วครับผม ไปดูผลงานด้านนอกครับผม ฝนจะมาแล้ว
ก็ลงร้อยแล้วครับ ตัดจากต้น
ฝนจะมาแล้วครับผมมืดตึ๊บเลยฝนตกแล้วทางคุณ โอ้โห ฮะ เฮ้ยมาได้เข้าทางอยู่บ่ ออกออกคนละทางไงนี่ <laughs> ดุดซะดุดซะ <laughs> ฝนจะมาครับผมดุดมั่วเลยครับผม <laughs>
หลุยอย่างเดียวครับ
นี่ครับผมมืดฝนมาแล้วครับ มืดฝนมาแล้วผม นี่ครับผมผลงานครับ เออ วันโล สูสีสองโลเด้อ โลกกว่าเกือบสองเลย
หืม สองโลสิบ
ถึงบ่
ถึงดอก นั่งอยู่ว่านักนี่อีกเดี๋ยวไว้
หืมเกสร เกสรเต็มปีอะ
เปรี้ยวที่สอง
ดอกยังวะ
งอนไก่
เฮ้ยเอาไอ้ถุงมาใส่ดู ถุงมาใส่แยกเนี่ยมันมันเปื้อนดินในยาม นี่ผมเกสรครับ
นี่ยามเดียน
เกสรลายวะ โอเคครับผมเจอกันที่บ้านครับ ถึงบ้านแล้วครับผมฝนตกครับผม ขี่รถตากฝนแป๊บเดียวถึงบ้านครับ เดี๋ยวดูผลงานครับผม นี่ครับผมผลงานครับ อันนี้ผึ้งใหม่ครับผม ประมาณ โลหกโลเจ็ดได้ดอกหนักหนักดี ประมาณโลหกโลเจ็ดครับผม อันนี้ หยอดลังครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมหัวน้ำหวานก็ได้เกือบสองกลมนะครับผมสองลังนะครับเกือบสองกลมครับผม ไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับยังเหลืออีกลังนึงครับผมที่ยังไม่ได้ตามนะครับผมฝนตกก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปตามอีกลังนึงครับผม